ครับปัญหาสำหรับญาติพิณหน้าใหม่หลายๆคนก็คือการเล่นบ่ทันเนาะครับเนาะการเล่นบ่ทันนี่มันเป็นปกติของหน้าใหม่นะครับเพราะว่าเฮาเข้ามาใหม่ๆเฮาก็บ่ทันได้เล่นอ่าเก่งว่าซั่นเถาะความชำนาญบ่ทันมีมันก็เลยเฮ็ดให้เล่นบ่ทันนะครับแล้วก็เอ่อ อีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่เขามาเล่นพิณใหม่ๆเนี่ยบางทีอายุหลายแล้วนะครับมันก็เลยเล่นบ่ทันแม่นสิเป็นท่อนสั้นๆนะครับสั้นๆก็ตามหรือว่าท่อนบ่ได้ยาวหยังแต่ว่าฟังเบิ่งน่ะเป็นตาเล่นง่ายแต่ว่า พอไปเล่นอีหลีมันเล่นบ่ได้นะครับอ่าคล้ายๆกับว่าปฏิกิริยาโต้ตอบมันช้านะครับคล้ายๆกับ ใจไปแล้วแต่ว่าโตเฮาบ่ทันได้ไปนะครับเอ่อมือไปบ่ทันจังซี่นะครับ อันนั้นก็เป็นปัญหาของ ญาติพิณกันเกือบทุกคนนะครับโดยเฉพาะหน้าใหม่นะครับอันมื้อนี้ก็เลยสิมาแก้ปัญหาสั้นๆให้ให้ไปลองฝึกกันนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางที่ผมเคยฝึกมาสมัยก่อนนะครับสมัยที่ผมหัดเล่นพิณใหม่ๆก็หัดเองนะครับหัดเองคือกันนี่แหละแต่ว่าผมก็หาอุบายในการในการซ้อมในการฝึกให้เจ้าของเล่นได้นะครับอ่ะมาเบิ่งสั้นๆครับผมไอ้กรณีที่เล่นท่อนที่มันบ่ยาวปานใดหรือว่ายาวก็ตามอ่ะวิธีนี้ใส่ได้เบิดนะครับเอาไปลองใส่เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีการมาแบ่งปันกันบ่แม่นการสอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับอ่าสมมติว่า อ่าสมมติว่า อาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่นะครับ เล่นเล่นท่อนไหนท่อนท่อนเริ่มต้นกันแล้วกันนะครับ นี่ครับมันจะเป็นสั้นๆเองนะครับที่จริงผมเล่นสามรอบที่จริงมันเป็นมันมีแค่สั้นๆเอง นี่แค่นี้เองนะครับ กะ กะคิดว่าสำหรับญาติพิณหน้าใหม่ก็คือสิยากนะครับกะคิดว่ายากนะเพราะว่า อ่ามั่นใจว่าน่าสิ ค่อนข้างที่ยากสำหรับญาติพิณหน้าใหม่นะครับเพราะว่ามันมันมันสิบ่ซับซ้อนปานใดสำหรับคนเก่าแล้วก็ตามแต่ว่าคันใหม่มันยากเบิดนะครับบ่ว่าสิจุดใดก็ตามนะครับมันสิเล่น ง่ายๆนี่ก็ยากแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเรามาหาวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับว่ามันแก้ปัญหาอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมอ่าที่ยกตัวอย่างของหันนี่เป็นแค่ตัวอย่างตัวอย่างเดียวนะครับที่จริงมันท่อนอ่าเอาไปใส่ในจุดอื่นได้เบิดเลยนะครับเวลาเขาเจอท่อนยากๆอย่างที่มันยากๆนะครับ หรือ อิหยังก็ตามนะครับหรือ หลายๆจุดใส่ได้เบิดครับอ่ะมาเบิ่งไกลๆกันครับว่าวิธีการมันแก้ปัญหาแบบใดง่ายๆนะครับ ครับอย่าลืมตั้งสายพิณให้เป็นคีย์ A minor นะครับคล้ายๆกันนี่ครับ นี่ครับมีลามีสายหนึ่งไอ้สายสาม สอง หนึ่งนะครับเดี๋ยวตามนี้เลยครับ อ่าเอาใหม่สาม สอง หนึ่ง อ่าเสียงตามนี้เลยครับมันจะเล่นน้ำกันได้นะครับ อ่าเริ่มต้นครับเอาท่อนที่เริ่มต้นกัน นี่ครับอ่าเล่นยากนะครับเนาะเวลาเล่นต่อเนื่องกันมันเล่นยากมันยาวมันยาวสำหรับอ่าคนใหม่มันก็ถือว่ายาวนะครับมันยาวแห้งนะครับ อ่าวิธีการก็คือแบ่งนะครับให้อาจารย์ญาติพี่นามัยแบ่งแบ่งส่วนครับที่ตัดจากส่วนก็ได้แล้วแต่ ความถนัดนะครับอ่าสามารถไปใส่ในจุดอื่นได้ตลอดนะครับโอเคเฮาสิเฮาสิแบ่งสักสามส่วนดีบ่เบิ่งนะครับ เอาแค่นี้นะครับเนาะขั้นแรกก็แค่นี้เองครับผม ที่จริงมันต้องเป็นแบบ แม่นบ่ครับเฮาก็แบ่ง อันนี้สิบ่ได้บอกโน้ตนะครับเพราะว่า อ่าละไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะว่ามันใส่น้ำจุดอื่นได้นำนะครับแต่ว่าผมบอกวิธีการแบ่งนะครับ เอาแค่นี้ครับผม มันจะไม่ยากเกินไปนะครับฝึกอยู่สิครับผมฝึกจุดเดียวนี่ นะครับวิธีการคือฝึกตรงจุดเดียวตลอดนะครับกลับไปกลับมาจนจนชินแล้วนะครับจนคล่องแล้วนะครับ โอเคสมมุติว่าเฮาเล่นกัน สองสาม มื้อหรือจักมื้อก็แล้วแต่เพราะมันชินตรงนี้แล้ว ข้อเดียวสิ่สำคัญเลยคือฝากไว้ก็คืออย่าใจห่อนนะครับอย่าใจห่อนเพราะว่าคนคนก็ใหม่ๆมักสิใจห่อนเพราะว่าอยากเล่นไวนะครับก็คือต่อเนื่องเลยนะครับมันเล่นยากเพราะต่อเนื่องเลยเนี่ยมันเฮ็ดให้เฮาเสียอ่าเสียโอกาสดีๆไปนะครับเป็นการฝึกช้าๆแบบนี้ครับ โอเคเข้าใจแล้วคล่องแล้ว ต่อจากตรงหันนะครับ นี่ครับ อ่าชุดที่สองครับ ซ้อมอยู่สิครับซ้อมกลับไปกลับมาคือเก่านะครับเฮ็ดคล้ายๆครับท่อนแรกของหันครับ โอเคเข้าใจแล้วคล่องแล้วนะครับสมมติว่าเราคิดว่าเราคล่องแล้วลองเอาท่อนที่หนึ่งบางหันนี่ที่เราฝึกกันบางหันมาต่อ อ่า นี่ครับ มาต่อ <coughs> บางหัน <coughs> ขอโทษครับ นี่นะครับ อ่าอาจจะเอาแรกมาต่อกันเลย นี่ครับผมให้อาจารย์ซ้อมตัวนี้กลับไปกลับมาอ่าร่วมกันทั้งสองตัวนี่กลับไปกลับมาจนสิ้นนะครับ อ่าอันหนึงก็ได้แล้วอันที่สองก็ได้แล้วเฮามาร่วมกันก็ได้แล้ว อ่าพอได้แล้วปุ๊บเฮาก็ไปต่อที่มันต่อจากอันที่สองไปครับ จังได๋ นี่ครับ นี่ครับเอาตัวนี้กลับไปกลับมาคือกันครับ นี่ครับซ่าๆ เนี่ยครับเฮ็ดกลับไปกลับมาจุดที่มันต่อเนื่องกลับไปนะครับ ให้หั่นแบบนี้ตลอดนะครับบาดนี้พอได้แล้วปุ๊บอ่าหนึ่งสองสามหัน มาร่วมกันเลยครับบัดนี้ นี่ครับมันก็ร่วมกันสามจุดกันเลยเฮ็ดให้เฮาเล่นได้เลยนะครับเล่นละเล่นได้บ่แม่นเล่นได้ธรรมดานะครับเล่นได้ละคล่องนำเพราะว่าเฮาเฮาฝึกทีละจุดเนี่ยมันสิเฮ็ดให้คล่องกว่าการฝึกยาวทีเดียวนะครับนี่คือวิธีการแก้ปัญหาในจุดต่างๆในในข้อพิณในลายพิณนะครับเฮาปัญหาบ่ใดที่มันเฮ็ดยากให้อาจารย์ญาติพิณหน้าใหม่แก้ปัญหาโดยการหั่นเป็นหั่นเป็นส่วนๆเป็นชิ้นๆหน่อยๆนะครับสิแบ่งจักส่วนก็ได้สิแบ่งเป็นสามส่วนสองส่วนหรือห้าส่วนก็ได้แล้วแต่อาจารย์นะครับแต่แต่ความถนัดนะครับเฮามีความสามารถแบ่งหน่อยเฮาก็ได้ยาวเฮามีความสามารถแบ่งอ่ามีความสามารถหน่อยเฮาก็แบ่งหลายๆให้มันคล่องจังจังไปต่อตรงจุดอื่นมาประกอบกันครับ นะครับจะมาตึงที่หลังก็ได้ครับนี่อันนี้บ่ยากอยู่แล้วครับ ล่าเป็นตัวล่าตึงตึงเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมนะครับเป็นแค่ตัวเชื่อมเฮาเอาตัวหลักก่อนคือ แต่ก็ นี่ครับมาบวกกัน อ่านี่คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับกับเป็นตัวอย่างอ่าที่เฮ็ดให้สามารถไปเล่นได้ทุกจุดนะครับของลายพิณนะครับบ่จำเป็นต้องเป็นตรงนี้นะครับเอาไปใส่ตัวอื่นก็ได้ในการฝึกกับใส่วิธีการที่ผมบอกเนี่ยครับถ้าผมสิยกตัวอย่างให้หลายจุดมันก็สิยาวเกินไปนะครับเอาเป็นว่าผม ผมให้เบิ่งตัวอย่างเป็นวิธีการในการไปไปฝึกหัดกันแค่นี้สำหรับญาติพี่น้าใหม่โดยเฉพาะญาติพี่น้าใหม่ที่อ่า อาจจะมาเล่นตอนอายุหลายแล้วนะครับก็เอาแบบนี้ไปฝึกอาจารย์ก็สิได้คล่องปฏิกิริยาโต้ตอบก็สิได้ไวนะครับเพราะว่ามันเป็นการแก้ปัญหาปฏิกิริยาโต้ตอบช้านะครับในน้ำนะครับคันปฏิกิริยาโต้ตอบไวเนี่ยมันเล่นจังไดก็พอได้แต่ว่าคันช้าแล้วเนี่ย อาจารย์สิลำบากในการเล่นก็คือให้หั่นเป็นชิ้นๆเป็นส่วนๆเล็กๆนะครับแล้วจังไปประกอบกันนะครับ เล่นยาวทีเดียว คล่องแล้วจังไปเล่นยาวทีเดียวนะครับโอเคครับ ง่ายบ่ครับสำหรับการแก้ปัญหาปฏิกิริยาโต้ตอบช้านะครับสำหรับญาติพี่หน้าใหม่ผู้มีใจหักในเสียงพิณแต่ว่าเอ่อมาเล่นแล้วมันเล่นยากที่ให้ท้อนะครับความท้อเนี่ยมันมีกันทุกคนนะครับสำหรับญาติพี่หน้าใหม่ของเราที่เขามาเล่นใหม่ๆบ่ว่าจะเป็นไผก็ตามนะครับท้อกันทุกคนนะครับแต่ว่าคันเฮาฮู้อุบายหรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็สิคอย ปรับปรุงมันก็สิค่อยเปลี่ยนแปลงอ่าความสามารถของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในทางบวกนะครับฉะนั้นนี่วิธีการนี่ก็น่าสิสดน่าสิเป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นที่น่าเอาไปฝึกหัดกันนะครับจังไดก็เป็นวิธีการวิธีการหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสำหรับญาติพิณหน้าใหม่ก็เอาลองไปใส่เบิ่งแต่ว่าสำหรับหลายๆอาจารย์เพิ่นอาจจะมีวิธีการอื่นๆก็ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับอันนี้คือช่อง แอ้น Channel แอ้น อ่อนวรรณะสายหกจากช่อง แอ้น Channel ก็มีวิธีการแบบนี้มาแนะนำกันสั้นๆนะครับโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ